ครูเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์วัดของตลองที่ท่านบริกรรมคาถาคำว่าพุทโธค่ะพุทโธโชคดีคุณไหมพุทโธโชคดีตอนนั้นครูยังไม่มีอาชีพทุกคนครูป่วยหนักเป็นหนี้ไม่มีอาชีพครูบาอาจารย์ของครูตอนนั้นคือพระอาจารย์แดงหลวงพ่อวัดของตลองที่ครูจำได้นะคะเราไม่มีอาชีพแล้วก็พระอาจารย์ป๋อง นะคะที่ที่เราแบบว่าเหมือนเหมือนพึ่งบาร,รมีท่านน่ะไปทําบุญไปอะไรทุกคนแล้วครูอ่ะได้รับความเมตตาจากท่านท่านบอกว่าครูต้องขายน้ําถึงจะรวยถึงจะถึงได้ช่วยเหลือคนได้ขายน้ําน้ําไปช่วยคนแล้วสิ่งดีๆจะกลับมาสู่ตัวเราทุกคนคะแล้วคุณเชื่อไหมเป้น้องเป้อนะคะ่ะ ไปฟังยอนน้องเป้เขาชอบฟังพระวัดนี้อยู่แล้วเขาไปปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วเขาชอบฟังย้อนตอนพระอาจารย์ท่านเทศอยู่ๆน้องเป้ก็ไปได้ยินคํำนี้ค่ะว่าท่านพูดว่าอานิสงส์ของการถวายโซฟาหรือที่นั่งทุกคนขนลุกหนักมากครูเพิ่งถวายที่นั่งไปเป็นโซฟาสามชุดชุดละห้าพันสชุดหมื่นสาธุ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่าอยากได้พี่น้องนพเก้าได้ทุกคนเลยโอนไปในนามบริษัทเพราะอยากได้ให้พี่น้องนพเก้าได้บุญนี้อย่างจริงๆแล้วอยู่ๆก็มารู้เรื่องอานิสงส์การทําบุญด้วยเก้าอี้นะคะทีนี้ท่านก็พูดเรื่องอานิสงส์เก้าอี้แล้วหลังจากท่านพูดอานิสงส์เก้าอี้เสร็จท่านพูดว่าท่านมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งขายชานนพเก้าคนเนี้ยเขาป่วย เขามีนี่เป็นสามสิบล้านเลยนะตอนนั้นเขามาไอ้เราก็บอกเขาว่าต้องขายน้ําน่าจะเป็นแบบแบบอในที่ท่านเทศนะตอนนี้ชาเขาอ่ะส่งไปแล้วกว่าหกสิบประเทศแต่เขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะส่งร้อยประเทศทุกคนสาทุ๊แม้ครูน้ำตาปริ่มเลยทุกคนที่ครูบาอาจารย์จำได้ที่ครูบาอาจารย์แบบยคนลุกไม่รู้ใจมันปิติ ครูบาอาจารย์นึกถึงเราอะแล้วพูดถึงเราอ่ะมันปีติทุกคนเพราะทําบุญไม่เคยหวังผลเหมือนเราอะดีอะเราดีอยู่แล้วอะทุกคนเราก็อยากสร้างบุญไปเรื่อยๆๆืๆๆๆเือยือยื่ืะไรอย่างเงี้ย,ยนี่คือความปีติเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะนี่ก็หนึ่งความปีติที่เอามาส่งต่อกันนะคะว่าทําดีทําไปเถอะไม่ถึงแม้คนคนแบบเราอะค่ะไม่ค่อยเห็นก็หรอก อาจจะแบบเบ,บ๊ปาว่าทาบุญเอาหน้าบ้างเออก็ใช่สิก็แกร,รวยนี่หรืออะไรเงี้ยอย่าให้คําพูดภายนอกเสียงภายนอกหรือว่าอะไรที่มันเป็นลบๆภายนอกอ่ะมาทำร้ายจิตใจที่ดีของเราเลยครูอะค่ะเป็นผู้เลือกครูเลือกที่จะไม่เอาเสียงข้างนอกที่มันจะแว่วหรือว่าหรือว่ามันมาจังๆหรือมันจะแว่วมาหรือหรือมาจากคนอื่นแล้วให้คนอื่นมาถ่ายทอดมาครูไม่รับเอากลับคืนไปนะคะ ครูปิดประตูลับมานานมากแล้วเพราะจิตใจของครูค่ะไม่ต้องการรับสิ่งลบๆครูต้องการรู้แค่ใจตัวเองค่ะว่าเราทําบุญเพื่ออะไรแล้วทาบุญทําไมชีวิตเราที่เหลือค่ะดูแลครอบครัวให้ดีดูแลกายสังขานตัวเองให้ดีดูแลคนรอบข้างให้ดีทําสิ่งดีๆนี่คือสิ่งที่มันปรารถนาเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณปรารถนาอย่างนี้ใครจะไม่ได้คิดแบบคุณอะไร ุณไม่ต้องยึดเลยเพราะคุณไม่ได้ปาถนาคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นคุณไม่ยึดนะคะทุกคนไม่เคยโกรธที่ใครจะว่าเราเอาหน้าที่ใครจะว่าก็ใช่สินู่นนี่หรืออะไรอ่ะไม่ไม่โกรธจริงๆไม่ได้เป็นนางฟ้านางเอกแต่ไม่โกรธเพราะความโกรธคือการดึงความไม่ดีเข้ามาใส่ตนเมื่อไม่โกรธคือการผลักความไม่ดีออกไปเข้าใจนะคะแต่ไม่ได้ใส่ใครนะผลักออกเฉยๆอย่างนี้ค่ะ